คำห้ามพูด คำอะไรอะ สุ่มดีกว่า ฉันจะได้คำอะไรนะ โอ้ฉันได้คำนี้งั้นเหรอ ง่ายดี ฉันพูดไม่ได้หรอก เข้าไปในกลุ่มดีกว่า พวกเธอได้สุ่มที่มันเป็นคำห้ามพูดปะ ฉันได้สุ่มนะ ฉันได้ฮออะฮะแค่นั้นแหละ ส่วนผมได้อะไร นั่นแหละ เฮ้ย ได้คำเหมือนเราเลยอะ หมายถึงว่าคำที่เรากำลังไอ้นี่นะ ส่วนเราได้คำว่า Oh my แค่นั้นแหละทุกคนน่าจะรู้แล้วนะ ว่าแต่นี่ก็นานแล้วนะ เปิดหน้ากันไหม ได้สิ อยากเห็นหน้ากันมาตั้งนานแล้ว ใครคนแรกอะครับ เราเอง งั้นคนที่สองเรา ผมคนสุดท้ายนะครับ โอเคเลย นี่หน้าเรา อุ้ยสวยอะ ต่อไปตาเรานะ นี่หน้าเรา อุ้ยสวยมากเลยอะ ขอบคุณนะ แล้วตานายแล้ว นายไอ้นี่รูปมาให้เราดูเลย นี่หน้าผมครับ ฮะ ภูทัชชัย โอ้ my god ภูทัชชัย อ้าวทุกคนพูดแล้วนะครับ <gasps> my god เฮ้ย บายบายนะทุกคน โอ้ ผมชนะ จบ